กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงลุงพลป้าแต๋นกันสักหน่อยนะครับ สืบเนื่องจากวันที่ผ่านมานะครับ ที่มีกระแสข่าวว่าป้าแต๋นไปแจ้งความบุคคลที่ลงเพจแอบอ้างการเปิดรับบัญชีบริจาคนะครับ โดยใช้บัญชีธนาคารธกส.ของป้าแต๋นหรือนางสมพรหลาโพ ก็ยังคงเป็นเรื่องดราม่ากันไม่จบสิ้นนะครับทำให้มีคนนะครับได้โอนเงินเข้าไปบริจาคโดยที่ไม่รู้ และดูจากการแชร์ผ่านเพจดังกล่าว และป้าแต๋นนะครับได้มีการเดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะครับที่สภ.กกตูม และป้าแต๋นเองนะครับก็ไม่ได้มีการปิดบัญชีแต่อย่างใด และทำให้โซเชียลหลายคนนะครับต่างตั้งข้อสงสัยว่าแบบนี้จะมีคนโอนเงินเข้าไปให้ และยังโอนเข้าบัญชีนี้ได้อยู่ เพราะป้าแต๋นยังไม่ได้มีการไปปิดบัญชี หรือระงับบัญชีแต่อย่างใด และไม่มีการโชว์ statement ว่ายอดเงินทั้งหมดเข้าเท่าไหร่ เพียงแต่ได้ออกมาพูดว่าตนไม่รู้เรื่องบัญชีการเปิดรับบริจาค เพียงแต่ว่าบัญชีนั้นเป็นของตนจริงๆ แต่ตนไม่เคยให้ใครไป หรือตั้งกองทุนอะไรทั้งนั้น เพราะตนก็ไม่รู้และได้เห็นจากสื่อที่ออกมาตีแผ่เท่านั้น ถึงได้รู้ตัวว่ามีการแชร์ หรือมีการตั้งกลุ่มว่าเปิดรับบริจาค ตนจึงได้เข้ามาแจ้งความและลงบันทึกประจำวันไว้ และจะโอนเงินคืนกับคนที่โอนมาในบัญชีนี้สำหรับคนที่โชว์สลิปการโอนเงินเข้ามา ส่วนทางลุงพลเองนั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าคงเป็นกลุ่มคนที่ไม่หวังดีกับตนและครอบครัว อยากทำลายชื่อเสียงให้ลุงพลเสียหาย และทำให้ลุงพลซวยไปด้วย ถึงแม้ว่าลุงพลป้าแต๋นนะครับจะได้ออกมาแถลงแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่วายนะครับที่ทางโซเชียลจะสงสัยว่า บัญชีป้าแต๋นแท้ๆเป็นเอกสารส่วนตัว ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าบัญชีนี้เป็นเลขอะไร ถ้าคุณไม่ออกมาบอกหรือบอกใคร และมันก็ยังคงเป็นที่สงสัยและข้องใจของใครหลายคน ว่าเลขบัญชีของเราคนอื่นจะรู้ได้ยังไง ซึ่งคนที่เอาไปโพสต์นะครับ เขาก็คงเป็นนักสืบโซเชียล ยอดอัจฉริยะ ถึงได้รู้ไปซัดทุกเรื่องจริงๆ ส่วนทางด้านทางทนายรัชพลนะครับ ก็ได้ออกมาพูดแล้วนะครับ แล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของป้าแต๋นว่าไม่รู้เห็นเกี่ยวกับการเปิดรับบัญชีบริจาค ถึงแม้จะเป็นบัญชีของป้าแต๋นจริงๆ แต่ป้าแต๋นไม่ได้กระทำการในครั้งนี้ และเชื่อว่าคนที่ทำนั้นอยากให้ลุงพลป้าแต๋นเสียหาย ทั้งชื่อเสียง และทำให้ลุงพลป้าแต๋นนะครับ ถูกดำเนินคดี ฟ้องร้องข้อหาหลอกลวงประชาชนได้ และฝากถึงคนที่กระทำแบบนี้นะครับ ที่เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก็จะโดนข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยการโฆษณา และหมิ่นประมาททำให้ผู้อื่นเสียหายนะครับ มีโทษหนัก ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่ามีใครอยู่เบื้องหลัง และการทำลายลุงพลและป้าแต๋นหรือมีขบวนการทำลายกันจริงหรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ